โรงเรียนบ้านโนนปอแดง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการรายงานผล การปฏิบัติงานตามนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง โดยการขับเคลื่อนภาระงานทั้งสี่มิติ โรงเรียนบ้านโนนปอแดง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสาม คน บริหารงานโดย นางคชาพรเสนาดี ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ มิติที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาองค์กร ด้านกายภาพดี ภูมิทัศน์ดี มีผลการดำเนินงานดังนี้ ปรับปรุงป้ายโรงเรียน ติดตราโรงเรียนและตราหนองบัวลำภูเป็นเด็กชาญฉลาด ทำจุดเช็คอิน ปรับปรุงระดับอ่างล้างมือให้เหมาะสมกับการใช้งาน ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณโรงเรียน ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และองค์กรภายนอก ต่อเติมชายคาและเทพื้นอาคารอนุบาล ป หนึ่ง โดยการระดมทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาจากศิษย์เก่า และชุมชนบ้านโนนปอแดง แหล่งเรียนรู้ดี มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน มีสภาพที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการจัดการเรียนการสอน ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโต๊ะ เก้าอี้ที่มีสภาพดี สะอาด ใช้งานได้สะดวกปลอดภัย จัดมุมความรู้ในทุกห้องเรียน มีการปรับเปลี่ยนป้ายนิเทศให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ มีสื่อเทคโนโลยี ดี แอล ที วี ในทุกห้องเรียน และเพียงพอ เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน บรรยากาศภายในห้องเรียน อากาศถ่ายเทได้สะดวก ปรับปรุงซ่อมแซมไฟฟ้าให้มีแสงสว่างเพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน สอง โรงเรียนบ้านโนนปอแดง ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สมเกียรติชิตามาโร วัดถ้ำพระเทพนิมิตร เมตตาสร้างโดมอเนกประสงค์ให้โรงเรียน และโรงเรียนได้ระดมทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาจากศิษย์เก่าและชุมชนบ้านโนนปอแดง สมทบทุนสร้างโดม ซึ่งในขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้าง สาม มีสระเลี้ยงปลาและปลูกผักสวนครัว ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เครื่องจักรในการขุดสระ นำดินไปถมพื้นที่ เพื่อก่อสร้างโดม จากอบจ.หนองบัวลำภู และชุมชน สี่ ปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องเล่น และย้ายเครื่องเล่นไว้ที่เหมาะสมและปลอดภัย ห้า ปรับปรุงซ่อมแซมเรือนไทย ร่วมใจบ้านโนนปอแดง ให้สะอาด สวยงาม ปลอดภัย มีไฟฟ้าใช้ เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นที่พักผ่อนของนักเรียน คุณครู และผู้มาเยือน หก ขอความร่วมมือจากชุมชน ทำสวนพืช แปลงผักสวนครัวให้นักเรียนช่วยกันปลูก ดูแล เพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวัน และบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ด้านความปลอดภัยสูง มีผลการดำเนินงานดังนี้ ดำเนินงานตามมาตรการแนวทางหรือกิจกรรมที่มุ่งเพื่อสร้างความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจให้แก่ผู้เรียน ปกป้องคุ้มครองผู้เรียน จากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติภัย ประกอบด้วย จัดทำแผนเผชิญเหตุ ได้เชิญวิทยากรให้ความรู้ตามโครงการ ความปลอดภัยในสถานศึกษา การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการกู้ชีพขั้นพื้นฐานเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ประจำอาคารเรียน มีระบบตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ โรงเรียนได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด ชุมชนได้ทำรั้วรอบสระเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นงบประมาณจากการระดมทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาจากศิษย์เก่า ชุมชนบ้านโนนปอแดง เพื่อความปลอดภัย โรงเรียนได้ขอความอนุเคราะห์ กลวยจราจรเพื่อป้องกันอันตรายบนถนน ด้านคุณภาพสูง มิติที่สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนจิตใจดี นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนปอแดง มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อโรงเรียน ต่อครอบครัว และชุมชน รวมถึงมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยโรงเรียนปลูกฝังนักเรียน การไหว้ การทำงาน ทุกวันศุกร์แต่งกายด้วยชุดขาว สวดมนต์ก่อนกลับบ้าน และร่วมกิจกรรมวันสำคัญในชุมชน ผู้เรียนเป็นคนมีปัญญาดี โรงเรียนบ้านโนนปอแดง ดำเนินงานด้านพัฒนาคุณภาพโดยเริ่มจากการประชุม เพื่อวิเคราะห์บริบท และสภาพปัญหาของผู้เรียนเช่น ปัญหาด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ นำสภาพปัญหามาประชุม วางแผน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี นำเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลและนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ว่าผู้เรียนอยู่ในระดับใด ระดับดี ส่งเสริมต่อ พอใช้ สอนซ่อมเสริม โดยจัดทำเครื่องมือที่หลากหลาย มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับสภาพของผู้เรียน และนำนักเรียนร่วมติวโอเน็ตระดับศูนย์เครือข่าย ผู้เรียนมีสุขภาพดี นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนปอแดง เป็นผู้มีสุขภาวะที่ดี มีพัฒนาการตามวัยและคุณภาพชีวิตที่ดี มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ร่าเริง สนุกสนาน มองโลกในแง่ดี และดำเนินชีวิตในโรงเรียน บ้าน และชุมชนอย่างมีความสุข เกิดสังคมดี สิ่งแวดล้อมดี และเศรษฐกิจดี โรงเรียนบ้านโนนปอแดง มีศูนย์ปลาส้มบ้านโนนปอแดง เป็นอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นชุมชนน่าอยู่ มีความเข้มแข็งและมีความสามัคคี รู้หน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มิติที่สาม ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร สนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียน ได้อย่างมีความรู้คู่กับความสุข สนุกสนาน ส่งเสริมครูให้เข้าร่วมอบรม และเป็นวิทยากรเพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ นำเทคนิคและความรู้มาถ่ายทอดสู่ผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูดีศรีโนนสัง และได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิติที่สี่ ด้านการพัฒนางาน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนงานของโรงเรียนโดยนำนวัตกรรมอัปเดตโมเดลร่วมกับ เอ็น เอส พี เอ็น พี ดี โมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่งที่ว่า เด็กหนองบัวลำภูหนึ่งเป็นคนชาญฉลาด โรงเรียนมีความมุ่งมั่นพัฒนาด้านการศึกษาและการพัฒนาโรงเรียนให้นักเรียนมีคุณภาพ มีศักยภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการพัฒนาทำให้ โรงเรียนได้รับรางวัลประเภทดีเด่น ระดับเงินในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนผ่านการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับดาวดวงที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโนนปอแดงได้รับโล่รางวัลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก